Muay Thai, everybody knows.
สวัสดีครับผม Fluke Pongsapat Kankam นะครับ คิดถึงมวยไทยคิดถึงอะไรคิดถึงการต่อสู้ครับผมตอนเด็กๆอ่ะเคยชอบดูแบบภาพยนตร์เกี่ยวกับต่อสู้แล้วก็ละครเกี่ยวกับต่อสู้อย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เอาไปเล่นกับน้องเล่นกับเพื่อนด้วยครับผมก็เลยแบบ ชอบต่อสู้ครับ นักมวยในอุดมคตินะครับ มีวินัยครับแล้วก็ขยันซ้อมครับผมแล้วก็อดทน ประโยชน์ของมวยไทยคิดถึงอะไร ออกกำลังกายครับผมกีฬาเป็นกีฬามากกว่าทำให้แบบ ร่างกายเราแข็งแรงได้เหงื่อด้วยครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆก็ อยากให้หันมาออกกำลังกายเยอะๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องต่อยมวยก็ได้ครับผมแต่ก็มวยไทยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายครับ ฝากติดตามผมในรายการ MFA Muay Thai ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ศิลปะของไทยที่ยิ่งใหญ่และงดงาม กับเสน่ห์ที่มีมากมายอยู่ในนั้นในมวยไทย